คุณผู้ชมครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของกองทัพบกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานอากาศยานเชสนา 182T จำนวน 3 เครื่องเข้าประจำการในกองทัพบกเพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจด้านการป้องกันประเทศและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆเครื่องบินเชสนา 182T ถูกผลิตโดยบริษัทเทรคตอนเอวิชั่นประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเครื่องบินแบบเครื่องยนต์ลูกสูบ 1 เครื่องสมรรถนะสูงมีความทันสมัยประหยัดเชื้อเพลิงและบินได้นานสามารถทำการบินลาดตระเวนตรวจการทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมครับเครื่องบินเซสนา 182 ของกองทัพบกครับนี่คือ 1 ใน 3 ลำที่ถูกมาประจำการที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อที่จะรับภารกิจในการชี้เป้าหมายจุดความร้อนในพื้นที่ป่าภูเขา ซึ่งในขณะนี้ครับก็มีความพร้อมในการที่จะบินขึ้นบินสำรวจในพื้นที่ต่อไปครับ
เครื่องบินเชสนา 182 ลำนี้สามารถติดตั้งกล้องตรวจการและกล้องจับความร้อนได้ถือว่าเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์แบบหนึ่งของกองทัพบกเหมาะกับภารกิจในหลายรูปแบบทั้งการตรวจการทางอากาศป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่าการลักลอบขนยาเสพติดการบินค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยการบินสนับสนุนให้กับส่วนราชการในพื้นที่ชายแดนหรือพื้นที่ป่าภูเขาที่เข้าถึงยาก
เป็นเครื่องบินแบบเซสนา 182 นะครับ สนับสนุนในการบินลาดตระเวนครับ ตรวจการทางอากาศ สนับสนุนภารกิจในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ อาทิเช่น การค้นหาและกู้ภัยภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมายนะครับ จะเป็นการขึ้นบินลาดตระเวนครับในการสำรวจจุดไฟป่าครับ
คุณผู้ชมครับภาพการปฏิบัติงานภารกิจในช่วงนี้ได้รับมอบหมายจากกองทัพภาคที่ 3 ในการบินลาดตระเวนเพื่อสำรวจและค้นหาจุดความร้อนที่เกิดไฟป่าพร้อมบันทึกภาพระบุพิกัดเป้าหมายส่งตรงมาให้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าได้วิเคราะห์ข้อมูลกำหนดทิศทางและวางแผนการใช้กำลังพลและเครื่องมือเข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่าไม่ให้ขยายพื้นที่เป็นวงกว้าง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องเซสนา 182 ของกองทัพบกครับที่นักบินนะครับกำลังบินเข้าในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดครับความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 3,500 ฟีตครับได้พบกลุ่มควันอยู่บนบริเวณเทือกเขาครับซึ่งขณะนี้นะครับทางช่างภาพก็ทำการถ่ายภาพเพื่อชี้พิกัดไปยังทีมภาคพื้นดินนะครับในการที่จะวางกำลังในการเข้าดับไฟต่อไปครับ
โดยการปฏิบัติภารกิจตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาดำเนินการบินลาดตระเวนทางอากาศเพื่อค้นหาจุดความร้อนหรือจุดที่เกิดไฟป่าในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาสูงของจังหวัดเชียงใหม่อย่างเช่นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยอุทยานแห่งชาติเชียงดาวอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้และในอีกหลายพื้นที่ซึ่งก็พบจุดการเกิดไฟป่าในหลายพื้นที่เพราะถือได้ว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ป่าเป็นอย่างมาก
ในนามของกองทัพบกครับพวกเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนครับ
อย่างไรก็ตามกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าและกองทัพบกจะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความผาสุกของประชาชนที่ยั่งยืนต่อไป